สวัสดีครับผมกันต์เชียงใหม่นะครับ วันนี้ มาดูขุนแผนนะเป็นขุนแผนบ้านกร่างนะครับวันนี้เป็นห้าเหลี่ยมอกเล็กนะครับ อกเล็กเนี่ยกับและมีอกใหญ่นะครับ อกใหญ่จะนิยมกว่านะครับ อกเล็กเนี่ยวิธีดูนะจริงๆแล้วอกก็จะเล็กกว่านะนำเทียบกันนะครับแต่ว่าดูซุ้มตรงนี้นะครับที่จิกเนี่ย นะครับจะอยู่ข้างล่างนะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าอกใหญ่จะอยู่ข้างบนนะครับจะอยู่ข้างบนนะอยู่ประมาณ มวยตรงนี้นะครับ นี่นะที่นี่นะ ซุ้มตรงที่ขยักตรงนี้นะครับจะอยู่ช่วงหัวเลยนะครับช่วงหน้าผากนะครับ ประมาณนี้นะ นี่เป็นสภาพผ่านการใช้งานมา พอสมควรนะแล้วก็มีกระเทาะเนี่ยนะครับเนื้อหายนะครับ สภาพนี้อยู่หลักหมื่นนะครับประมาณ 2-3 หมื่นนะใครมียินดีรับเช่านะสภาพนี้นะครับ อยู่เรทประมาณนี้ นะครับ นี่สมบูรณ์สวยๆ ก็ว่ากันไปนะหลายๆหมื่นแสนหนึ่งนะครับมีหน้าตานะครับนะแต่สภาพนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมมีบินบนบินข้างนะครับ 2-3 หมื่นนะครับใครมียินดีรับเช่านะครับส่งรูปมาดูได้นะครับที่ Line id @Guncm นะครับขอบคุณครับ